ครับผมมายามเบ็ดน้ำกันครับผมในเวลายามเบ็ด ของคือมั่วแต่ว่า หลังแรกครับนี่ย่างมาก นี่ครับ โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โอ้ได้แล้ว นี่ครับ ลมกับลมแห้งครับครับผม หลังแรกก็ถือแล้วครับผมไปยังปลาดุก ปลาดุกครับผมนี่ครับ มันครับผม เก็บปลาครับผม หลังต่อไปกันครับผม ครับ หลังนี้น่าจะเป็น สายตึงๆครับ โอ้ปรากฏ ปรากฏครับปรากฏ โอ้ ครับเก็บปลาครับผม นี่ครับปรากฏครับผม เก็บปลาครับ ครับ หล่นยามเป็ดน้ำกันอีกครับผม หลังนี้เป็นไงขึ้นเป็นตึงๆเอ้า เรื่องไหนเนี่ยอยู่บ่ปลา โอ้ฝนก็ตกครับผม โทรศัพท์ก็เปียกโอ้บ่อยู่ครับ ครับผมใส่ยานครับ ครับบนหลังนี่ เป็นไงครับนี่ โอ้ยกล่องกับบ่โฟกัส ผมมาปลาไหล อยู่วะ โอ้บ่อยู่ครับผมปลาไหล ครับผมใส่ยานครับ ครับ เดี๋ยวมึงไก่ครับหลังนี่ดิ้นนมรับนับเลยครับผม เห็นไหมครับ โอ้ย นี่ครับ ถอด ไปยังปลาคอครับผมปลาคอ โอ้ย หล่นปนครับผม ฝนก็ตกบ่ฝนครับผมโอ้ยลำบากเลยเนาะ เมียเอ๋ย ปวดปลาครับผม เฮ้ย ฝนตกครับ ครับผมเก็บปลาครับผม ครับหลังนี้เป็นไงครับผมหมู เบิ่งปลายเบ็ด อยู่บ่ ถึงยังครับ โอ้ยปลาไหลตัวนี้ ปลาไหลครับ นี่ครับ โอ้ยได้พัดแล้วครับผม มันมัน ถึงถึงว่าเป็นเด็กช่วงหมบแบบนี้ครับ เก็บปลาครับผม ครับ หลังนี้เป็นช่วงแบบ โกงๆครับ อยู่บ่โอ้อยู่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  โอ้อยู่ไปยังวะไปยังโอ้บุก โอ้บุกคอโอ้ย มันแล้วครับผม ครับ คอใส่ป้นครับผม เบ็ดหมู ทรงแบบโอ้ยคือทรงมาคือ มีปลาเสียครับผมเก็บปลาครับผม เอ๊มาแล้ว โอ้ เสียที่ บรรยากาศฝนตกครับ เก็บปลาผมใส่ยางนะครับผม ครับ พี่น้องเอ้ยเบิ่งเด้อ ผมเสียเบิ่ง เป็นทางน้ำขามครับผม หลังนี้ก็ถือได้ครับนี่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  นี่อันนี้เป็นปลาดุก <laughs> หลังนี้คือกันนะครับนี่นี่ก็ปลาดุกคือกันครับผม โอ้ยปวดปลานะผมเดี๋ยวเก็บปลากันเก็บปลากัน เก็บปลาครับผม เอาเดี๋ยวเอาหลังนี้ก่อน หลังนี้ก่อนครับ นี่ ปลาดุกครับผม หลังนั้นหลังกันอยู่ฟังกันนวบอยู่ครับผม เดี๋ยวหลังครับ โอ้ ฝนตกมานี่ เซ็งครับผมเดี๋ยวยามเบ็ดรอบเดียวครับผม มันเลยโอ้ยฝนตกตั้งแต่ ตั้งแต่หัวค่ำครับ เมื่อยามเบ็ดตั้งแต่รอบหัวค่ำไหม จนอันเดียวนี้ใช้เวลาอยู่ โอ้ยเสียงปลาถึกอีกครับผมทั้งหน้า แม่นบ่ ไอ้ มันมีเวลายามเบ็ดหัวค่ำครับผมฝนตก นี่ครับหลังนี่ นี่ครับผม นี่ นี่ นาน ถึงแล้วครับผมนี่ครับ มันครับผม ปลดปลางครับผม ครับ เดี๋ยว ไอ้ผมขอยามไปก่อนผมฝนมันตกครับ จังได๋กะมื้อเช้าเดี๋ยวมันสินั่นถ่ายเบิ่งใหม่ครับผมฝนมันตกแฮง ครับผมสวัสดีครับ